ถ่ายกดพอด
อ่า
ไม่ เพราะว่าอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค้างไว้ก่อนทำหน้ากำลังเล็งไว้
จะถ่ายภาพนิ่งเหรอก็ถ่ายไปดีไปสิบอกให้มันเดี่ยวทำไมนะมันเล่น
ไม่ใช่จะเห็นจะให้ดูหน้ามัน
ยังไม่มีอะไรลงใช่ไหม
อืม
โอ้ยต่อไปโคตรเซียนละโคตรเซียน
คือกูยังมีสิทธิ์เลือกสีอยู่นะเนี่ย
ยังมีสิทธิ์เลือกได้ไงจะสี สีลายไม่มีอะไรลง
จะไม่เห็นเกิดเรื่องอีกอ่ะ
วันนี้มันศุกร์
ต่อให้นาทีเล่นยากเลยไม่เป็นไรนาทีเดี๋ยวกูเลือกสีเดี๋ยวกูเลือกลายไงมึงแทงสีมึงแทงลูกสีเลย
เริ่มสามเริ่มพ่อเลย
กูปักตรงแล้วเดี๋ยวกูแทงลูกลาย
ยากตรงที่มันอยู่ติด
จริงไม่ยากหรอกเพราะว่ามือดี
โอ้โห ดูที่ใครจะลงก่อน
ระเบิดได้เลย
ทำไมวะ
โอ้ยระเบิดจ้องระเบิดเต็ม
สีกูลงนี่กูได้แทงสีต่อเลย
ใช่ อันนี้เราอยู่ที่
โอ้ย ลงแล้วโว้ย
ผมก็เป็นลูกตำรวจ
มึงก็เป็นลูกตำรวจไม่ใช่เหรอ
อ๋อ คนละ
เฮ้ยผมแดงกูก็ได้เจอกูเผา
กล้องแม่งสายลุงใครย้ายกล้อง
โอ้โห มันยังกับเจ้ากวาง
ย้ายกล้องนิ่งๆอย่าวิ่งปืดป้าดดิ
เอาละมันใช้เส้นป่าละ
ป่าใช่
สิ่งอีซ้ายเป็นระหว่างอีซ่า
ไม่แน่ใจ
เกมสุดท้ายแล้วเกมนี้เดี๋ยวไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวไม่ได้นั่งติดกัน ต้องใส่ลาย
ลูกลายเหลือเยอะเลย
ไม่ได้ติดละ ไม่ได้ติดละ
ไม่เป็นไร นี่ไงก็นั่งงี้นั่งหันอย่างนี้ดิ นั่งหันอย่างนี้ดีกว่า
เครื่องเสีย
ไม่ใช่ฝั่งไม่ใช่ฝั่งนี้ดิ นี่ถ้าถ่ายต่อก็กดนี้นะ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
เบี้ยวไว้
เบี้ยวจริง
สักนี้
เส้นปะเส้นปะนะ
แต่วางตรงนั้น
เบี้ยวไปนิดนึง
ไอ้แม่น
เหลือน้ำตาลเนี่ย
ง่ายๆไม่เล่น
เฉียด
เก็บเป็นชุดเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแล้ว
ยืดลง
ทีมึงไปเอาดิ มึง นี่สกรูกลับมากินเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้ จบเกมครับ
จบเกม
ชนะ Puttiano Rossi ครับ เมพที่สุดใน3โลก